สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีแก้ปัญหาพืชผักสวนครัวและไม้ผลของเราเวลาที่เขาติดดอกแล้วดอกหลุดร่วงง่าย ส่วนสาเหตุที่ทำให้ดอกเขาหลุดร่วงก็จะมีหลายสาเหตุ สาเหตุแรกก็คือ เขาจะขาดธาตุอาหาร เช่นโพแทสเซียม ไนโตรเจน และฟอสฟอรัส เป็นสาเหตุที่ทำให้ดอกหลุดร่วงง่าย อย่างที่สองก็คือเชื้อรารากไม่สมบูรณ์ ต้นไม่แข็งแรง และอย่างที่สามให้น้ำที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ทำให้ดอกเขาร่วงง่ายค่ะ นี้เราก็จะมาทำสูตรบำรุงดอกให้ดอกแข็งแรงออกดอกเยอะก็จะมีน้ำซาวข้าวครึ่งลิตร มีน้ำปูนแดงที่เราแช่มาเรียบร้อยแล้ว มีกาแฟสำเร็จรูป1ซอง และเครื่องดื่มชูกำลัง เราไปชมวิธีทำสูตรนี้กันเลยค่ะ ก็จะเริ่มจากการนำน้ำซาวข้าวครึ่งลิตร ในน้ำซาวข้าวอุดมไปด้วยวิตามินโปรตีนต่างๆ เหมาะสำหรับต้นพืชที่กำลังขาดธาตุอาหารเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงกาแฟสำเร็จรูปเราใช้1ซอง ผงกาแฟก็จะช่วยกระตุ้นให้ดอกนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ยังสามารถช่วยป้องกันแมลงได้อีกด้วยค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเราใช้2ฝา เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยให้ดอกของพืชของเรามีความสดชื่นขึ้น แล้วทำให้ใบของต้นพืชนั้นเขียวงามอีกด้วยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำปูนแดง น้ำปูนแดงก็จะช่วยป้องกันเรื่องโรคเชื้อรา โรครากเน่าโคนเน่าทำให้รากนั้นแข็งแรง ต้นแข็งแรงค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้สูตรปุ๋ยที่จะไปบำรุงดอกให้ต้นพืช ดอกก็จะมีความแข็งแรง ดอกไม่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ ถ้าเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเก็บไว้ในขวดน้ำ ขวดน้ำเราก็จะขนาด 600 มล.ค่ะ ถ้าเราใช้ไม่หมด เราก็สามารถเก็บไว้ในที่ร่ม เราสามารถใช้ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการเขย่าเขย่าก่อนที่เราจะนำไปใช้ค่ะ อัตราการใช้ 1 ฟอกกี้ก็จะน้ำประมาณ 1 ลิตร เราก็จะใส่ไปประมาณ 3 ช้อนค่ะ เราจะใช้วิธีการราดรด หรือจะเป็นการนำฟอกกี้ไปฉีดก็ได้ค่ะ ส่วนการที่เราราดรด เราก็จะใช้วิธีการกะเอาเลยค่ะ มะนาวต้นนี้เราก็จะใช้วิธีการราดรดเอาเลยค่ะ เมื่อเราราดรดที่โคนต้น เขาก็จะดูดซึมขึ้นไปยังบนลำต้น ก็จะช่วยบำรุงทั้งดอกใบ และทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ เมื่อต้นแข็งแรง ดอกมะนาวของเราก็จะไม่ร่วงง่ายค่ะ ส่วนต้นพริกเราก็ใช้วิธีการฉีดเอาเลยค่ะ เพราะต้นพริกก็อาจจะมีแมลงตัวเล็กๆอาศัยอยู่ค่ะ สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งบำรุงดอก และยังช่วยกำจัดแมลงตัวเล็กๆอีกด้วยค่ะ เพราะว่าในสูตรนี้เราผสมด้วยผงกาแฟนั้นสามารถกำจัดแมลงได้ค่ะ ส่วนนี้คือต้นฝรั่งไส้แดงของเราค่ะกำลังเริ่มที่จะติดดอกเยอะเลยค่ะ เมื่อเขาติดดอกเราก็ควรฉีดด้วยปุ๋ยสูตรนี้ ก็จะมีทั้งโพแทสเซียมไนโตรเจน และฟอสฟอรัส ก็จะช่วยบำรุงดอก ป้องกันเชื้อรา แล้วก็ยังช่วยทำให้ต้นนั้นแข็งแรง ต้นเขียวงาม เมื่อต้นเขาเขียวงามดอกก็จะสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยค่ะ เราใช้สูตรนี้เป็นประจำทุก1เดือนก็จะทำให้ดอกแข็งแรง และก็จะติดผลที่ดกเป็นอย่างมากให้เราค่ะ สูตรดีๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดู สวัสดีค่ะ